ฮัลโหลทดสอบนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบระบบเสียง Power Mix นะครับ ของ K-Power นะฮะรุ่นนี้ 650 วัตต์ต่อข้างนะครับสองข้างรวมกัน1,300 วัตต์ตัวนี้นะครับ จะขับ 15 ได้ 4 ใบ คือตู้ PS ตู้อะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ ที่มีกลางแหลมในตัวเนาะนะจ๊ะแล้วก็จะมีเอฟเฟกในตัวเอฟเฟกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าเสียงเลยนะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับ โหมดก็ปรับได้ปกติ เช็ค one two นะครับ พอกระพริบอยู่กระพริบอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็กดไปเลยนะครับ เสียงถึงจะเปลี่ยน เช็ค EQ ก็ปรับได้ปกติปกตินะครับ ชุด EQ เช็ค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  test test นะครับ ก็ปรับได้ปกติเลยอยู่ที่เรานะจ๊ะ แล้วก็ช่องไมค์ทดสอบทุกช่องเลยนะครับ เช็ค เช็คเช็ค เช็ค เช็ค เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค one two two เช็ค one two นะครับรูไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็หมายความว่า ต้องขยับหน่อยประมาณนี้นะครับ เช็ค one two เห็นไหมปกติแล้วก็ต้องเสียบหัวแจ็คให้แน่นด้วยนะจ๊ะ เช็ค เช็ค one two นะครับเอฟเฟกเยอะน้อยอยู่ที่เราเร่งเลย ที่เหลือจะเป็นเอฟเฟกนะครับเช็ค อันนี้คือ balance เช็คเช็คนะครับ balance ซ้ายขวานะครับ
อันนี้คือ mute หยุด
อันนี้คือ slow ไฟ slow นะจ๊ะ เช็คอันนี้คือปุ่ม drop เสียงนะครับ เราไม่จำเป็นไม่ต้องใช้
เดี๋ยวจะมาลองบลูทูธกัน ขอบลูทูธหน่อยครับ
โอบกอดใส่ใจ ห่างๆหวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่างเอาไว้ สุดท้าย เหลือไว้แค่คำลา
ปรับสองตัวนะ ตัวนี้ด้วย
อ้ายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮอดกันนะ ขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้บ่ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอ ความเจ็บในใจก็หลายแท้นอ ยังคิดพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาต
อ่ะ อันนี้เป็นกลางแหลมนะครับ อันนี้เป็นเบสนะครับ ชุด 90 อันนี้ก็คือจะเป็นช่องบลูทูธนะครับ USB EQ ปรับได้ทุกช่องนะครับ แล้วแต่เราเลย เอฟเฟกก็ปรับไปแล้วนะครับ อันนี้ไฟ phantom ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะครับ USB นะครับ ทุกอย่างเสียบได้เลย แล้วก็สามารถทำเป็น mix ใบได้ เอาไปเข้ากับชุด Cross EQ ทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ